ตอนนี้มาประเด็นที่ ผมขออนุญาต รับคำท้าจาก คิงเพาเวอร์ นิดหนึ่ง คิงเพาเวอร์ เมื่อวานนี้ให้ข่าวว่า ชนะคดีฟ้องหมิ่นประมาทคุณประพันธ์คูณมี ในคดีหมิ่นประมาทลักษณะที่ผมให้ข่าว ผมเรียนเลยนะครับ ท่านจะเอาคำ พิพากษาและวินิจฉัยของศาลเนี่ย มาดำเนินคดีอะไรกับผม เชิญตามสบายและท้าด้วยว่า คิงเพาเวอร์ คุณต้องทำนะ ถ้าไม่ทำแล้วไม่แน่จริง ประการที่สอง ผมต่อสู้ และทำงานเรื่องนี้ ในนามของคนไทยประโยชน์ของประเทศไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัว ผมไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนส่วนตัวใดๆ เพราะฉะนั้นผมพร้อมจะไปที่ศาลกับ สู้กับคุณในชั้นศาล ด้วยใจสะอาดด้วยมือสะอาดและจิตสงบ และจะใช้ความอดทนที่จะสู้กับคุณพวกนี้ให้ถูกต้องเอาความถูกต้องกับความเที่ยงธรรมกลับคืนมาให้กับประเทศไทย เพราะฉะนั้นที่คุณบอกว่า คุณชนะคุณประพันธ์คุณมีหนึ่งคดีคุณพูดไม่หมด คุณไปฟ้องคุณประพันธ์คุณมี ในประเด็นเดียวกันเนี่ย5ที่ ทั่วประเทศเหนือใต้ออกตกอะไรของคุณไม่รู้แต่ประพันธ์คุณแพ้คุณประพันธ์คุณมี3คดีคุณไม่พูดถึง คุณชนะประพันธ์คุณมี1คดีและยังชนะอีกคดียังอยู่ประพันธ์คุณมีอุทธรณ์อยู่เท่ากับคุณประพันธ์คุณมีชนะคุณไปเนี่ย2คดียุติแล้ว และอุทธรณ์อยู่1คดีแต่คุณเพิ่งชนะประพันธ์คุณมีชนะแค่คดีเดียวใน5คดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้า ผมเอาเรื่อง จริงมาพูด และเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเช่น หนังสือ คิงเพาเวอร์ สุวรรณภูมิ คำฟ้องของคุณไปสู่ศาลหนังสือเอกสารพวกนี้เป็นเอกสารของ คิงเพาเวอร์ ในเอกสารพวกนี้จะบอกว่า เขาเสียหายอย่างไร และในคำฟ้องบรรยายฟ้องไว้เสร็จเรียบร้อยว่าเขาลงทุน 1,781 ล้านนะ ที่การท่าสมัยพลเอกสะพังไปยกเลิกสัญญาเขาเนี่ยว่าใช้เงินลงทุนเกินพันล้านต้องใช้พรบร่วมทุน เป็นคนจัดการในการที่จะให้อนุญาตหรือไม่อนุญาตให้กับบริษัทนั้นๆ โดยกันไม่ให้มีการทุจริตโดยองค์กรเดียวเป็นคนตัดสิน ปรากฏว่าไอ้คำฟ้องเนี่ยมันเท่ากับฟ้องตัวเองว่าทำผิดกฎหมาย และไอ้คำฟ้องอันเนี้ยเราก็เอามาแถลงข่าวว่าคุณเนี่ยยอมรับสารภาพต่อศาลเองด้วยว่า คุณทำเกิน คุณทำผิดกฎหมายและเกินวงเงินที่ศาลกำหนดกฎหมายกำหนดและคุณไปยื่นต่อศาล ถ้าคุณเอาเรื่องนี้มาฟ้องผมว่าผมให้การเท็จ คำถามคือว่า เอกสารที่คุณไปฟ้องแล้วผมมาพูดเนี่ยมันเท็จหรือเปล่า คิงเพาเวอร์ แสดงว่าคุณเอาเรื่องเท็จไปฟ้องศาลหรือเปล่า เรื่องนี้สนุกมากเลยครับ แล้วตอนที่คุณไปถอนฟ้องจากศาล ทั้งการท่ากับ คิงเพาเวอร์ ร่วมกันไปให้สัตยาบันต่อศาล ว่าถ้ามูลค่าที่ลงทุนตั้งแต่ปี 2549 ถึง 51 อะไรก็แล้วแต่ ถึงอนาคตข้างหน้าด้วยว่าถ้ามันเกินพันล้านเมื่อไหร่ ตามข้อ 2 ที่ไปขอถอนฟ้องขอ คำฟ้องขอถอนคดีออกจากศาลเพื่อขอให้ศาลอนุมัติอนุญาต แล้วก็บอกว่า ในกรณีที่โจทก์คือ คิงเพาเวอร์ ใช้พื้นที่จริงภายหลังการทำสัญญาอันมีผลให้มูลค่าการลงทุนโครงการมีตั้งแต่พันล้านขึ้นไป โจทก์และจำเลยคือการท่า ตกลงจะดำเนินการปฏิบัติตามขั้นตอนกำหนด